Good afternoon แล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้คือก็เที่ยงจะบ่ายแล้ว
ยังไงเธอซื้อไพ่ใหม่แล้วเหรอ
ทุกวัน every day
ฉันจะถามอยู่แต่ว่าแป๊บนึงขอคิดคำถามก่อน
ได้ ค่ะ
ไม่ได้
แม่ง
แต่เมื่อกี้เขาบอกวอลเหมือนบอกว่ารับปะ
สวยมากความดีมากไปเลย สวัสดีครับ
โหน้องแพนเมื่อวาน
ไปญี่ปุ่นก็กินอาหาร healthy ญี่ปุ่นไปสิอะโวคาโดอะโวคาโดอย่างเงี้ย อืม สาวขาได้เราไปนอนเถอะ แล้วแบบวันนี้ไปหน้ามอคือแบบอยากกินลูกชิ้นทอดมากคือแบบห้ามใจ ไปข้าวสารคืออยากกินเกี๊ยวมากแต่คือแบบห้ามใจ ใช่ใช่ใช่ เมาค่ะ เอาอะไรไปไม่เมาค่ะ หลายคนบอกว่าแบบถ้าแบบไม่กินข้าวแล้วไปกินเหล้าอะเมา ขอ
คุยกับพี่ไพ่หน่อยค่ะพี่คนสวยพี่คนสวยคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาอยู่กับน้องแพรไพ่สวยมากเลยอะมีความสุข ออกมาเป็นอุ้ย The World The World คือเป็นภาพหน้ากล่อง น่ารัก อุ้ยเขาแบบ สวยมากคือแบบคือดีคือขนลุกคือรัก แล้วก็ คิดว่าแอมเป็นคนยังไงคะ คนรวย มีอะไรอยากจะบอกอยากเตือนหรืออยากว่าจะว่าแบบไหมคะ เป็นโมเพียง ทำไมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง อยากชอบ อืม แล้วชอบดูเรื่องแบบไหนคะ Nine of Cups คน ไพ่สวยมากๆสวยชิบหายเลยแบบสวยไปตาย มีอะไรอยากจะแนะนำตัวเองไหมแบบ ให้คนอื่นรู้จักหน่อยเดียว อุ้ย อุ้ยเป็นไพ่ที่ดีมีความสุขคือดู feel แบบ อ่ะนิสัยขอลักษณะนิสัย คือไม่สามารถให้คำนิยามได้จริงๆ Feel แบบ ปกปักพิทักษ์รักษาเป็นแบบผู้ใหญ่มีคุณวุฒิใช่ปะเออเฮ้ย feel แบบเหมือนไพ่ไว้ข้างหน้าเลยอะที่เป็น The World ที่แบบเหมือนกำลังจะยิงธนู หรือแบบชี้อะไร something สวยดี ขนลุกว่ะหรือแอร์หนาวด้วยวะ <laughs> ไปต่างกันคือไพ่แบบสวยมากดูดิ ดูดิ คือแบบลื่นคุ้มแค่900กว่าบาทเองซื้อที่ เอเชียบุ๊ค ขอมารีวิวหน้าไพ่ deck Heavenly Boolm นะคะ แบบ ไม่ได้เรียงแต่ว่าแบ่งประเภทให้ <laughs> เพราะว่าคือเมื่อกี้สับไปเยอะมากแล้วจะมานั่งเรียงขี้เกียจค่ะ เราจะเริ่มกับ Major Arcana นะคะ อยู่ไหนอะอยู่นี่ โอเค ใบแรก Devil ดุดัน The Fool Tower The Moon Hermit Emperor The Sun The Devil The High Priestess The World เหมือนรูปหน้ากล่อง The Chariot The Wheel of Fortune Justice The Star ไม่อยากพูดแล้วง่วงนอน ถ้าพูดถึง ตลอดแล้วอะ อีกสี่ธาตุเอามาเรียงกันแล้วก็อัดคลิปไปใส่เลยได้ปะ คือไม่อยากนั่งโชว์ดีไปแล้วง่วงไม่ไหวละ ไพ่ดาบนะ เอ้ยไพ่ถ้วยนะคะอ่ะ ไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวง ต่อที่ไพ่ไม้นะคะ ดุมากเท่มาก คือแบบ ฝ่าฟันมั่นใจสุดยอด พูดเลยว่าไพ่ดาบคือทรงพลังมากแบบคือเห็นรูปแล้วแบบ โอ้ขนลุก คือมันต้องแบบ สัมผัสเองอะ มันอธิบายความรู้สึกไม่ได้ ไพ่เหรียญนะคะ แพรสัมผัสได้ถึงความแบบ ความลุ่มหลงหรือความแบบเพียรพยายามหรือความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความที่แบบพอดูแล้วแบบ เนี่ยอย่างไพ่ใบเนี้ย ตอนที่เปิดได้เรารู้สึกเลยว่าแบบพยายามไปแต่คือแบบ เราตั้งใจจริงๆแล้วมันก็จะมีอะไรดีๆ ส่วนคือแบบ พร้อมสู้มากชอบ แล้วก็อันนี้สี่เหรียญมันมีความแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะไรประมาณเนี้ยแบบ ก็สำหรับความคิดแพรก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เปิดไพ่มาใช่ปะเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหไพ่ดุดันแล้วแบบอ่านยากตีความยากแน่เลย ก็เลยแบบ ก็กังวลว่ามันจะยากแต่สรุปไม่ยากนะคะแต่แบบถ้าเราแค่อยากแบบเข้าใจความหมายอะไรประมาณที่เขาอยากจะสื่อก็แค่เปิดอ่าน guidebook ดู keyword สั้นๆก็ happy ดี ก็พอได้เอาสำหรับนี้ไปดูดวง ให้พี่ที่ทำงานก็รู้สึกว่าแบบ ตัวเองมีความพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งไม่ได้อยู่กับที่ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ ได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบ พี่หัวหน้าก็ชมว่าแบบดีเนาะมีอะไรที่แบบอยากทำแล้วทำแล้วสนุกแล้วได้ความรู้ด้วยเพราะว่า นั่งหา guidebook เปิดอ่าน guidebook ใช่ปะคำไหนไม่รู้ก็เราก็ search หาค่ะ ก็ พูดเลยว่าถ้าชอบถ้าถูกจริตตำเหอะคุ้มค่าคือดีอ่ะดีจนแบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอ่ะคือวันนี้ทำ guidebook หายหาไม่เจอตอนแรกจะไปซื้อใหม่แหละแต่ปรากฏเจอก็เลยแบบ โอเคไม่ต้องซื้อแต่คือชอบมากชอบแบบ ที่สุดอะอยากได้ก็คือซื้อแค่นั้นแหละมันดีแต่อย่างที่บอกไงความต้องการแต่ละคนคือไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้เขาจะหลับแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคลิปอัพลงแล้วก็นอนแล้วนะคะสวัสดี ลืมเอา guidebook ให้ดูนะคะน้องก็จะแบบนี้ขนาดจะประมาณนี้ เป็นกระดาษเล่มเล็กเป็นสีขาวธรรมดา ศัพท์ก็จะแบบ เป็นศัพท์ที่ไม่ได้ยากมาก แต่ว่ามันจะมีแบบบาง keyword ที่ถ้าคุณโง่ภาษาอังกฤษแบบแพ้ก็คือต้อง search หาเพราะฉะนั้นก็ ไม่ยากเกินทำความเข้าใจแพ้ว่า good